โปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็อาจจะไม่มีเสียงเฮ่เสียงเฮ่ออะไรนะฮะ พอดีอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ มาเฝ้าผู้ป่วยนะฮะ คุณแม่นะฮะติดเชื้อ ในทางเดินปัสสาวะนะครับ แต่ก็ปลอดภัยไม่มีอะไรฮะ นอนให้น้ำเกลือแล้วก็ยาฆ่าเชื้อไปนะฮะส่วนผมก็มานั่งอัดคลิปนะฮะ ก็ ฟีเจอร์ใหม่นะฮะ เริ่มแล้วก็คือ weekly challenge นะครับ weekly challenge ก็เป็นคำท้าทายใน เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ในรอบสัปดาห์ละกันนะครับ ก็จะได้อะไรนะฮะได้ Stardust นะครับ ในนี้จะเห็นอยู่ว่าได้ Stardust นะเนี่ยอย่าง challenge ของ week นี้นะครับเขาก็จะบอกว่าจับโปเกมอน 500 ตัว นะฮะ reward จะได้ Stardust นะครับ ไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ได้หัวใจกับเพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนที่อยู่ไกลๆแหละ หรือที่ ยังไม่มีหัวใจนะ เพราะว่าอนาคตหัวใจอาจจะเพิ่มเป็น 5-6 ดวงก็ได้นะครับ แล้วก็ได้ XP ครับ นะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะฮะ นี่ฮะ ก็อย่างแรกเข้ามาหน้านี้นะฮะ เราก็ต้อง นะฮะทำการเลือก นะฮะ นี่เลือกกลุ่ม เห็นไหม แล้วก็สามารถอินไว้เพื่อนได้ 3 คนนะครับ นี่ แล้วเขาบอกว่าให้เพื่อน request มาที่เราด้วยได้ไหมได้นะครับ นี่ friend request แล้วนะครับ เห็นไหมแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะ มันยังไม่ขึ้นเราก็ต้องกด let's go อะไรไปก่อน แล้วก็ การ challenge จับโปเกมอน 500 ตัวในสัปดาห์หนึ่งไม่ยากครับนะฮะ จับคนละ 120 ตัวก็น่าจะผ่านแล้ว ใช่ไหม120 125 ตัวผ่านแล้ว แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเรา นะ จับมากน้อยแค่ไหนอีกนะ เพื่อนเราจับมากน้อยแค่ไหนอีก ก็ช่วยกันนะครับ บางคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ ไม่ค่อยมีม่อน นะครับ ก็มีโอกาสได้ผ่าน challenge กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็คือช่วยกัน นะฮะในที่นี้ นะฮะนี่จะอยู่ในช่องจากช่องเมื่อก่อนเป็นช่องปาร์ตี้จะเปลี่ยนเป็นช่องชื่อโซเชียลแล้วนะ แล้วนี่ก็คือเพื่อนเนี่ย เราเชิญไปแล้วรอนะรอการตอบรับ นี่ผมก็อินไว้ไปเรื่อยๆได้4คนนะได้4คน นี่ก็หาดูนี่ Color Pack นะฮะ เอาคนนี้ละกัน แล้วก็อินไว้ไปได้4คน นะฮะซึ่งจริงๆคุณสามารถอินไว้ไปได้นะฮะแล้วก็ต้องรอให้เพื่อนตอบกลับก่อนนะครับ เนี่ยอินไว้ไป3ละนะฮะเนี่ยเราจะไม่ได้ละเราก็ต้องรอให้เพื่อนตอบกลับมาที่จะเข้าร่วมปาร์ตี้นะหรือว่า challenge กับเรานะฮะ ต้องรออ่ะเดี๋ยวไปดูเพื่อน คนที่ถูกเชิญบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ นะ เพื่อนคนที่ถูกเชิญ นะรอโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ นะฮะคนนี้ถูกเชิญนะครับ นี่ เห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็จะมีคำบอกเล่าต่างๆนะฮะแล้วก็เนี่ยถูกเชิญมาแล้วเราก็ join group นี่ join group นะ นี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็กด Let's go ไปแล้วก็จับโปเกมอนไปนะฮะ ไปอีกคนหนึ่งที่เราเชิญไว้ นะฮะ นี่ก็ นะฮะมีคนเชิญเราเลือกได้นะว่าจะเข้ากลุ่มไหนนะบางทีคนเชิญมาหลายคน นะฮะ นี่ ไปที่โซเชียลนะฮะตกลงเลือกกลุ่มนะมีคำว่าคุณ คนนี้ได้เชิญคุณเราก็เข้าร่วมกลุ่มเลย แล้วก็เปิดการใช้งานให้คนเชิญ นะเราก็ไป คือถ้าเพื่อนครบ4ดาวแล้วผมว่ามัน4หัวใจแล้วก็ไม่ต้องเล่นกับคนที่4หัวใจนะไปเล่นกับคนอื่นนะครับเล่นกับคนที่หัวใจน้อยๆ เพราะผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย นะฮะเราสามารถแลกของขวัญเนี่ยกับเพื่อนที่อยู่ไกลๆได้แต่ว่าอาจจะต้องหัวใจเยอะหน่อยนะ นี่นะฮะเห็นไหมเราเลือกได้ ภายใน24ชั่วโมงต้องตอบกลับเนี่ยก็ครบ4คนแล้วนะครับแล้วเราก็เริ่มจับโปเกมอนได้เลยนะครับเริ่มจับโปเกมอนได้เลย นะครับ คือพอเพื่อนเข้ากลุ่ม1คน อย่างน้อย1คนเนี่ยเราก็เริ่มจับโปเกมอน นะฮะเพื่อทำ challenge ได้เลยนะครับ นี่ ทั้งอาทิตย์ครับผมไม่รู้ว่าได้ Stardust มากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ก็ช่วยให้เราเก็บ Stardust ได้โดยที่เราก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเราก็เล่นเกมกันปกตินะครับเราก็เล่นเกมกันปกติ นะฮะเราไปดูนี่เห็นไหม จาก500จับไป4นะฮะมีใครจับได้เท่าไหร่บ้างเห็นไหมก็จะโชว์บอกแล้วก็เอามาประนามกันได้ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยก็จับไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอครบเดี๋ยวผมมา ดูอีกทีว่ามันได้อะไรยังไงนะเนี่ยเราก็จับไปเรื่อยๆช่วยก็คือเหมือนเราเล่นไปปกติในแต่ละวันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า พอเราจับมันก็จะไปขึ้นที่ challenge ของเพื่อนด้วยอ่ะประมาณนี้ นะฮะอันนี้คือ challenge นะ weekly challenge นะครับก็เอาไปใช้กันได้ นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับอาจจะไม่มี อะไรที่มันเหมือนเดิมนะเพราะผมอยู่โรงพยาบาลตรงนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กดคอมเมนต์นะฮะกด subscription ให้ผมด้วยนะครับผมใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny เหมือนเดิม
ออกไปลุยกันเลย ออกไปลุยกันเลย เดินไปด้วยกันไม่ว่าแดดหรือฝนโปเกมอนโก โลกนี้สดใสทุกยิ้มทุกเส้นทางมีเรื่องใหม่ให้ค้น Yeah!